สวัสดีครับ ไปที่ประเทศอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเรากันนะครับ พี่น้องไปดูภูเขาไฟซินาบุงในกาโลริเจนซี่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะครับ เกิดปะทุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเช้านี้เองครับคือวันพุธที่ 3 มีนาคม 2564 หลังจากเกิดการปะทุรุนแรงออกมาแล้วในช่วงเช้าวันอังคารนะฮะเช้าวานนี้เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานี่เอง การปะทุนั้นได้ปล่อยกลุ่มฝุ่นควันเถ้าถ่านควันเมฆร้อนนะฮะ ปกคลุมชุมชนระยะทางกว่า 4,500 เมตร หรือ 4.5 กิโล 4 กิโลครึ่งนะครับพี่น้องตามภาพนะครับ และควันเถ้าถ่านควันนั้นพุ่งสูงขึ้นไปบนฟ้านะถึง 5,000 เมตร หรือ 5 กิโลเมตรเลยทีเดียว เจ้าที่ทางการอินโดนีเซียได้ใช้รถบรรทุกน้ำนะฮะ ล้างเถ้าถ่านตามชุมชนอพยพนะตามหมู่บ้านและแจกหน้ากากกันฝุ่นควันจากภูเขาไฟลูกนี้ให้กับประชาชนนะฮะ สำหรับภูเขาไฟซินาบุงเนี่ยฮะ ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียฮะปะทุเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาปล่อยเถ้าถ่านภูเขาไฟขึ้นสูงประมาณ 5 กิโลเมตร และทำให้ควันจากการปะทุปกคลุมหมู่บ้านที่อยู่รอบๆฮะเจ้าหน้าที่ในอินโดนีเซียได้ตรวจวัดพลังงานการปะทุของภูเขาไฟลูกนี้ตั้งแต่ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะซึ่งตรวจวัดได้ทั้งสิ้นนะทั้งหมด 13 ครั้งนะ ก่อนจะแน่ใจว่าจะเกิดการปะทุขึ้น โดยทางการนั้นได้ออกมาเตือนประชาชนโดยรอบว่าเพื่อให้ประชาชนเตรียมอพยพตั้งแต่การตรวจพบพลังงานการปะทุในครั้งแรกนะฮะ ภูเขาไฟซินาบุงนี้มีความสูงประมาณ 2,600 เมตรนะ2 กิโลกว่านะก่อนหน้านี้ภูเขาไฟลูกนี้เคยสงบ และไม่เคยปะทุมาเป็นเวลานานมากจนกระทั่งนะในปี 2553 นะฮะได้เกิดการปะทุรุนแรงในเหตุการณ์ครั้งนั้น ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวน 2 ราย และหลังจากนั้นนะฮะ ซินาบุงเนี่ยก็ได้ปะทุอีกครั้งในปี 2557 ครั้งนี้รุนแรงมากโดยมีผู้เสียชีวิตไปทั้งสิ้น 17 คน และในปี 2559 ก็เกิดการปะทุขึ้นมาอีกนะฮะมีผู้สังเวยชีวิตไปอีกจำนวน 7 คน ส่วนเหตุการณ์ปะทุล่าสุดฮะยังสำรวจความเสียหายกันอยู่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็ขนาดนี้ยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับภูเขาไฟซินาบุงเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในสองภูเขาไฟของอินโดนีเซียที่ตรวจพบความถี่ของพลังงานการปะทุเพิ่มขึ้นฮะส่งผลให้ประชาชนราวๆ 3,000 คนที่อาศัยอยู่โดยรอบภูเขาไฟ ต้องอพยพออกจากพื้นที่อย่างถาวรเลยทีเดียวนะพี่น้อง นอกจากนี้ฮะซินาบุงเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งใน 120 ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ของอินโดนีเซียซึ่งตั้งอยู่นะฮะพี่น้อง บนแนววงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire เนี่ยครับแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกของโลกเนี่ยครับ โดยรวมแล้ววงแหวน แห่งไฟนั้นยังมีภูเขาอีก เนี่ยโดยรอบเนี่ย450 ลูก ที่ยังคงคุกรุ่นอยู่รวมภูเขาไฟที่อยู่ในญี่ปุ่นไปจนถึง ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตามเกือกม้านะครับพี่น้อง พี่น้องจะเห็นหรือได้ยินข่าวคราวบ่อยๆนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับภัยการของการปะทุของภูเขาไฟที่มีพลังในพื้นที่วงแหวนแห่งไฟเนี่ยฮะและจะสลับกับอะไรครับพี่น้องข่าวแผ่นดินไหวก็มาเป็นระยะระยะ ซึ่งเกิดขึ้นถี่และรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณในทุกวันนะครับพี่น้อง ตามครรลองของสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโลกฮะที่มนุษย์เรานั้นจะต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับในอนาคตอันใกล้นี้สวัสดีครับ